ยักษ์สานุมานพี่น้อง เอ้ยักษ์คุเนี่ยสานุมานนี่มีแต่ยักษ์กับยักษ์เนี่ยอยู่สานุมานนี่ งานประเพณีของอำเภอชานุมานพี่น้อง โตใหญ่ๆเหมือน ยักษ์ ยักษ์พันเลอเป็นพันเลอเลยเนี่ย นะ โตใหญ่นี่ ยักษ์เมืองเลยได้มาลุกลุ่มอยู่นี่ <laughs> นะโอ้ยักษ์ยักษ์ทหารก็มีได้เนี่ยยักษ์ตำรวจมานี่ ยักษ์ ยักษ์ยักษ์ตำรวจ โอ้ ยักษ์ตำรวจมานี่ สอท่อโอ้ยักษ์สอท่อนี่พี่น้อง <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ยักษ์หนังนี่ ยักษ์ไปเลยครับนี่ ฮะ ยักษ์มาจากเลือครับนี่
ชนุมานครับ
สานุมานยักษ์เขาเอาเพิ่นยักษ์ยังนะ
ยักษ์ตัวเมครับ
ยักษ์ตัวเม <laughs> ยักษ์ตัวเมนี่ครับพี่น้องยักษ์ตัวเม นี่เลย โอ้แดดิ นี่ดิ นี่นี่มีแต่พญายักษ์นี่อันนี้อันนี้ ยักษ์ยังเขาว่านี่ครับเขาว่ายักษ์เอิญยักษ์ยังครับนี่ บอกโอ้ยักษ์กินยักษ์กินปลาโขงไม่ว่าเขียนไว้นี่ ยักษ์กินปลาโขง <laughs> นี่ อันนี้อันนี้ นี่ถามมึงนี่ยักษ์มาเตลอเนาะนี่นะ ยักษ์ยังซื้อเพิ่นยักษ์ยังครับนี่
ของเทศบาลตำบลโคกกลมครับ
บอก ฮะยักษ์ยักษ์คุยักษ์คุ <laughs> ยักษ์คุโอ้ยเป็นตะเบิ้งนี่พี่น้องเลยนะ ยักษ์คุ นี่เลย อันนี้อันนี้ก็ยักษ์ ยักษ์มาทางทางไหนครับนี่ ยักษ์มาทางไหนครับนี่
ยักษ์อยู่ที่ยักษ์คุนี่แหละครับ
ยักษ์คู่บ่ชานุมานเนาะ
ชานุมานยักษ์คุ
เนาะยักษ์คู่ชานุมานนี่พี่น้องเนาะ ประเดี๋ยวคักได้เลย <laughs> เออแล้วอันนี้นมยานนี่ยักษ์ ยักษ์ขี่นี่เห็นไหมอัน โบราณเคยเห็นยักษ์กุมพันธ์ ยักษ์ขี่นี่ยักษ์กุมพันธ์พี่น้อง
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
นี่เราบ่าวผู้ไทยมาเฮ้ยพี่น้องเฮ้ยพี่น้องเบิ่ง
สวัสดีนักท่องเที่ยวที่ได้มาร่วมงานประเพณีแห่ยักษ์คุแห่งเดียวในโลกที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญของเราครับ
ยักษ์ขี่นี่ยักษ์กุมพันธ์ <laughs> มีแต่ยักษ์กับยักษ์พี่น้องเอ้ย อำเภอชานุมาน อ่าถือเจอกูแล้วก็แช่เด้อเด้อ
นี่คือขบวนสุดท้ายครับในวันนี้นะครับที่
เรือ ตา ตาชด ยักษ์นี่ตาชดมกโลกอยู่มีเขาว่า
เราได้มาร่วมสืบสานประเพณีแห่ยักษ์คุแห่งเดียวในโลก
ยักษ์นี่ ฮะ บ่อยากเขาว่าเนี่ย <laughs> ครับ
มาจากเทศบาล ตำบลโคกกลม
นะอยากกินน้ำบ่
อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เอาได้ได้เนาะน้ำผู้ใดเนาะพูดพูดพูดละพูดละพูดละ
ถ้าข้างหน้าพร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะครับ
เออจุนาพูดละ เอออดทนอดทนครับทอทหารอดทน ครับครับครับเออครับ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 
ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับ
ขบวนขบวนยักษ์นี่พี่น้องเลย นี่ละ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง <laughs> เออยักษ์ เอาละพวกนี้ เอาซื้อเจอกูอะไรกูแชร์เด้อเอาแค่นี้ครับ